สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง WINDOWS BOOK Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Infectious Smile นะ ตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ย เหมือนจะมีอัปเดตอะไรมาใหม่เยอะมากเลยนะผู้ชม เนี่ยมันมี coming soon อยู่นะครับ เนี่ย ไอตัวคราฟนะ แต่ยังไม่มาเลยนะครับ ผมรอไปเหนื่อยแล้วนะ นี่ โอ้ map ใหม่ ว้าว นี่คืออะไรเนี่ย และนี่คือ map อันนี้ผมไม่อันนี้คือผมไม่จำกัดนะ การตายนะ แค่สำรวจ map เฉยๆนะ ก็วันนี้ก็จะเล่นไปสักประมาณสิบห้านาทีนะ เกมหน้ายิ้มที่แสนอ่าน่ากลัวนะ หน้ายิ้มที่แสนน่ากลัว Holy God ว้าว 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 หน้ายังเปลี่ยนปกติเลยอะโอเคผมเปลี่ยนหน้า <laughs> จริงๆจริงๆผมเคยเป็นหน้านี้ตลอดใช้ใช้ตลอดชีพเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห อะไรอ่ะ ไอ้นี่ร้ายจริงๆอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ เออ noob เอ็ง noob noob เนี่ย ดูเขาเนี่ยเขาผ่านสบายเลยเฟอร์รี่นั่นน่ะเออ อะไรเนี่ยมันแบบ โอ เอ็ม จี มากเลย เออ เป็นอะไรที่ผมนั้นชอบมากที่สุดในโลกนะ นะชอบมากที่สุด คีย์บอร์ดแทบจะเละเลย อุ้ยตะมุกตะบุยตะบุกตะบวมโทษทีนะท่านผู้ชม พูดผิด <laughs> เฮ้ยแบบนี้มันคือแบบอะไรอะเฮ้ยพี่เตียงนอนด้วยเฮ้ยแบบแบบเปลี่ยนไปกันหมดเลยนะ เปลี่ยนไปนะไม่ใช่เปลี่ยนไป โอเค อันนี้ก็คือ เอ่อ forest นะ ป่านะ เออ เอออะไรเนี่ย เฮ้ย คนนี้เป็นคนขโมย <laughs> เขาเรียกว่าขโมยด้วย อู้อิวขอดูหน่อยซิว่า leaderboard โอ้ยอย่างเยอะเลยอะทำไมอะตอนนี้เนี่ยเขาจะโดนพีแพรพีแพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เหมือนเขาโดนพีแพรไปเทียบพีแพรนะพีแพรระวังนะคะเพื่อน ระวัง นายก็จะได้โดนอย่างมีความสุข โอ้ยค่ะ This is my God. Like his him and love peace. เพื่อน เพื่อนช่วยเราหน่อย เพื่อน เพื่อน เพื่อนช่วยเราหน่อย โอเค เพื่อนไปไปแล้วโอ้น่ายิ้มที่แต่น่ากลัว โอ้ ว้าวเฮ้ยเพื่อนหลบมาที่ตรงนี้แล้วอย่าอย่าอย่าปิดประตูสิโอ้โหเพื่อนโคตรโง่เลยอย่าปิดประตู เพื่อนอย่าปิดประตูดิ มันมาเฮ้ยเดี๋ยวเรารอดอุ้ยอุ้ยมันมัน เราจะ combat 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 มันอยู่ใน combat เออเออ เออ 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 เออไป เรียบร้อย อู้แล้วเพื่อนจะออกทำไมอ่ะ ถามหน่อยผมถามหน่อยว่าทำไมเพื่อนต้องออกอ่ะ โอเค map มัน lag ไปนิดหน่อย ดูเหมือนว่าคอมผมรู้สึกมันไม่เฮ้ย map ใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย map ใหม่ท่านผู้ชม map ใหม่ผมเจออีกแล้วทำไมผมชอบตกตลอดเวลาทำไม เฮ้ย map ใหม่ ท่านผู้ชม เอ้า กัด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 เพื่อนเพื่อนเออนี่แบบนี้ map troll เฮ้ยแบบนี้ map troll map แกล้ง แกล้งนะครับแกล้งเออแกล้งแกล้งแกล้งเออ เออได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้เออได้อย่างนี้ โอ้ god ผมไปแล้วบ๊ายบายเฮ้ยเพื่อนระวังวันนี้แบบไม่ได้เกมอยู่อู้ น่าอยู่ที่แสนน่ากลัว เฮ้ยดูเราตีเลยเออเราจะได้ไม่ต้องเสีย combat พีแพ้อยู่เขาพีแพ้อยู่เขาผีแพ้อยู่เขาผีแพ้อยู่เขาผีแพ้อยู่ อยู่ไหนโอ้โห เต็มหน้า ผีแพ้ผีแพ้เฮ้ยเกม bug เกม bug เกม bug โอเคหยิบไม้ไปปนต่อโอ้โหเราเป็นทีม tag tag team นะ อู้ ได้ดูสิมันมันเซิร์ฟเวอร์มีแต่คุณผู้หญิงอะหาถามหน่อยทำไมผมเจอแต่ผู้หญิงเลยดิผู้ชายไหมเนี่ย โอ้มีแต่ผู้หญิงโอ้โอ้ โอ้เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน คนนี้เขาใส่เสื้อกระชาเหรอคนเนี้ย เออมันไม่ได้ใส่เสื้อกระชาเดี๋ยวมันต้องเขาเอ็กดี เฮ้ยปิดเถอะเพื่อนมันอันตราย ทำไมเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟนี้มีผู้ชายบ้างแต่มันน้อย ดูคุณผู้หญิงเต้นดิ หัวโตแมน มันจะกัดคุณผู้หญิงโอ้คุณผู้หญิงอย่างเยอะอะทำไมมันเยอะขนาดนี้มันเป็นกองบอยแล้วนะ บอยแบนด์อืมอืม เดี๋ยวขอดูซิว่าแบบนี้จะ ทำอะไรเหรอ โอ้ เฮ้ยแบบนี้อย่างดีอ่ะคือมันเป็นเกม pinball อ่ะเออ pinball pinball เออ เธอมันเด้งตรงไหนมันจะเด้งตรงนั้นให้เรานั้นโดนติดเชื้อประมาณนี้มันเป็นแบบเท้าไง เป็นแบบเท้า รู้สึกแบบ <laughs> เบลัมเจ็ด อุ้ยคุณผู้ชายลาก่อนเออพี่แพ้ไปแล้ว เออคุณผู้ชาย ตอนนี้รู้สึกว่าเขารู้สึก just dance คุณผู้ชาย คุณคุณคุณรู้สึกเป็นไงคุณรู้สึกเป็นไงกับเรื่องนี้บ้าง เออตาย โอเคเดี๋ยวเออ เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ค่อยเหมาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง กดอะไรอ่ะกด เอส เดี๋ยวขอเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ โอเคก็กลับมาแล้วนะครับเออเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องมีผู้ชายสินะสินะ ต้องมีผู้ชายสินะ ทำไมผมเจอผู้ชายไม่เจออ่ะโอ้ยแต่เซิร์ฟเวอร์คุณผู้หญิงยังรู้โอ้เจอผู้ชายแล้วโอเคเซิร์ฟเวอร์นี้ เข้าไปเลยนะผมจะเข้าไปเลยรู้สึก ผมจะเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน เฮ้ย มันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ อ๋อ เฮ้ยโอ้ไม่โดนทำไมอ่ะ คือมันต้องแบบ โอเคก็ เหมือนรู้สึกมัน เฮ้ย คุณผู้หญิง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 คุณผู้ชายอย่างเยอะอ่ะเออแต่วันนี้ดีไปหน่อยนะโอเค อืม คิดแล้วออกไปฉันไม่ออกไปหรอกเพราะคนนั้นหลอกลวง นะเลเวลผมสามแล้วอ่ะเอออย่างเยอะอ่ะนะ เอ้ยมี backpack ด้วย แอนิเมชัน human animation handgun animation ฮะ human animation ทำไมมันเต้นไม่ได้ ผมถามหน่อย น่าจะ coming soon นะแบบนี้น่าจะแบบเป็น beta เฮ้ยแบบปืน โอ้ โหโอ้แต่ที่เขาอัปเดตมาก็คือตรงสีขาวดูนะครับคุณผู้ชม มันจะมีหน้ายิ้มอยู่นะครับเออเพื่อระวัง เอาเพื่อนโดนไปแล้วเฮ้ยแบบแบบนี้ผมเคยเล่นนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นนอกรอบนะ แต่มันแหลกไปนิดหน่อยอ่ะคือผมเคยเล่นนะเฮ้ยมีผมได้เสียงแบบมันมีมีด โอ้โหแบบแดนเฮ้ยทำไมผมเดินไม่ได้โอเคผมเดินได้แล้ว โอ้ just like that just like that you are kidding me you you are kidding me you are kidding me เฮ้ยมันมันนี่แบบมีดด้วยครับทุกผู้ชมผมเจอแล้วแบบมีด โอเคเดี๋ยวขอเงียบเลยโอ้เกิดมาก็เจอแล้วเหรอ วันนี้ไม่มีเสียงทีวีนะเออยังดีอยู่ กดมาก็เจอแล้วเหรอ วัดดีวัดดี มีคนถามผมมาว่าใช้มีดใช้มี <laughs> ใช้มีดให้มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าจะได้ปลอดภัยที่สุด โอ้ โอ้ God เฮ้ยนี่คืออะไรเอ้ยผมผ่านได้ <laughs> ปิด อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อน อันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยมีเมาส์ชี้ อ้าวมันคือการปิด ท่านผู้ชม มันคือการปิดไม่แดน <laughs> I love this game so much fun เฮ้ยเพื่อนอย่าเปิดสิ เพื่อนอย่าเปิด ถ้าเปิดนะอย่าเปิด เฮ้ยเพื่อนอย่าเปิด เพื่อนเขาจะติดเชื้อกัน เฮ้ยเพื่อนอย่าเปิดคนไทยนะเฮ้ย คนไทยนะเฮ้ย อย่า อย่าเปิด เฮ้ยอย่าเปิดสิ อย่าเปิด อย่าเปิด โอ้โห มันก็โดนจะโดนนายดิ เพื่อนอย่าเปิด เพื่อนแล้วจะเพื่อนจะเปิดทำไมฮะ จะเปิดทำไม ฮะ ฮะอยากด่าท่าที เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ จะ เปิด ทำ จะเปิดทำไม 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 ฮะ จะเปิดทำไม เพื่อนะ Why you you open Why you open Why you open Why you open เอ้ยเธอน็อปดิ มันก็จะได้แบบ ขึ้นอย่าเปิดสิเออ แล้วก็ฟันเนี้ยยัง easy ดิ เออ เฟอร์รี่ก็จะแบบ <laughs> easy ดิ คนละเขาก็จะได้แบบ easy ดิ อย่าเปิดนะ นายอย่าเปิด <laughs> อย่าเปิดนะเพื่อน ถ้านายเปิดคือนายจบเลยนะ หัวร้อน ปิดเถอะเพื่อน ปิดเถอะเพื่อน I am อะไรดี อะไรไม่รู้ดีโอนี่ มันจะปิดได้อะ ปิด ปิด live stream อะ ขี้เกียจสนใจแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยมีขวานไม่ใช่มีขวานเฮ้ยคนไทยเฮ้ยอันนี้คนไทยเยอะ ใส่เสื้อคนไทย โอ้ทำไมมันมีแต่คนอังกฤษ อุตส่าห์อุตส่าห์มาเยี่ยมชมมาให้เจอแต่คนอังกฤษ อันนี้ผมจำทางได้อยู่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมเป็นคนแม่นมาก โอ้มีดใกล้พังแล้วนะ เดี๋ยวจะหยิบมีดใหม่ ทาซานะ อ้าวไอ้หุ่นเลิศแบบ ไปกันเถอะเพื่อน โอ้ god เจ็บ เจ็บ เออเออเออ ฮึ แทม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 เมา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 ขี้ขี้ลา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 สัตว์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  ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ร้ายนะ นี่มันเป็นคำหยาบคายชัดๆไม่ใช่ เมาคี ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเนี่ยคำหยาบมันแปลว่าเมาคีล่าสัตว์อะเออ โอ้ ทำไมผมเจอแต่แบบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะเปิดทำไม ฮะเพื่อนจะเปิดทำไม ผมถามหน่อย นายจะพีแพ้ทำไม เองอะผีแพ้ เองอะผีแพ้เองอะผีแพ้เฮ้ยทำไมมันไม่เปิดอะเอ้ยปิด มาดิ มาดิ โอ้โหเกมติดเชื้อแบบ มาดิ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 ไม่มีคนช่วยหรอก เฮ้ยไฟไว้ เฮ้ยมันไม่ตายเฮ้ยอย่าเพิ่ง อู้โดนผีแพ้เออโดนผีแพ้ไปซะ you know นายโดนผีแพ้ไปแล้ว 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 โอ้ พี่ปิดแชทดีกว่า reset ตัวเองนะท่านผู้ชม ขอ reset ตัวเองหน่อย เออมาทอยโอ้ แมน ขอรับมีดหน่อย ขอรับมีดหน่อย แค่รับมีดก็จบแล้วเพื่อน โอ้จอสั่นนะท่านผู้ชม เฮ้ยเพื่อนอุ้ยดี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  พี่แพ้ไปหนึ่งคน โอเคตอนนี้รู้สึกว่าผมได้ มีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างหล่อเท่มากเลยผมว่าผมเล่นใน iOS ดีกว่านะเพราะว่ามันลื่นอ่ะเออไม่ค่อยเล่นในคอมมากเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ผมไม่ค่อยว่างนะอุ้ยลาวาอุ้ยการตายเวอร์ชันใหม่นี่คือลาวา For Escape ทูนะครับผมจำได้ผมเคยเล่นแบบนี้อยู่เป็นรหัสเก่านะครับ โอเค เฮ้ยอ่า เฮ้ยอ่าระวังเพื่อน มันโดนไปแล้วคนหนึ่งมันไปแล้วแฮมอู้แบบนี้ผมชอบมากเลย I like this เออเพื่อน เออ เออ เพื่อนฟออะไรโอ้โห map ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ช่วยเราหน่อย เพื่อน ช่วยเราหน่อย เพื่อน ช่วยเราหน่อย และนี่ก็คือคนโปใช่ไหมเนี่ยสองพันยี่สิบ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะฮะ ผมถามหน่อย ไอ้เพื่อนโง่มันก็ลงไปข้างล่าง noob เองอะ noob เองอะทุกคนอะ noob everyone is so มาถูก มาดิ ตบนะเฮ้ย ตบนะเฮ้ย ยังไงอะตบนะเฮ้ย ตบนะเฮ้ย เฮ้ยแบบแหลกอะไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นในคอมแล้ว ผมเล่นในเล่นในคอมแล้วนะท่านผู้ชม ผมไม่เล่นในคอมแล้ว ก็ แบบมัน reset ตัวเองบ่อยครั้งแล้วนะเฮ้ย แบบเป็นไรเนี่ย ผมถามหน่อย เน็ตอุตส่าห์มันเติมมาดีๆนะเฮ้ย เฮ้ยเน็ตไม่ดีหรอฮะ โอ้โหท่านผู้ชมดู map ครับท่านผู้ชม map ช้ามากเลย โอ้ โอ้ I love this game so much ก็วันนี้ก็ไม่ขอบ๊ายบายนะ ก็ อะไรเนี่ย map เป็นไรเนี่ยถามหน่อย เฮ้ยถามหน่อย เฮ้ย ถามมาหน่อย map เป็นไร โอ้โห ต้องเปิดใหม่หมดเลย คีย์บอร์ดเป็นไรเนี่ย โอ้เพื่อนโดนผีแพ้ไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะ อ๋อเพื่อน ช่วยเราหน่อย เพื่อน ช่วยเราหน่อย เออ นั่นแหละ โอเค เพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย นอกจากความโง่ นะ ทุกคนไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่กากมากที่สุดในโลก นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เพื่อนมันต้องอย่างนี้ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวมันโดนติดเชื้ออู้เนี่ยเนี่ยคือสมเสียดายมีดอ่ะถามหน่อยเพื่อน มันขึ้นมาได้ยังไง เพื่อน มันขึ้นมาได้ยังไง You stupid you stupid guy you stupid guy you stupid เนี่ยคนเนี้ยไออะไรนะไอไอบอทอะไอบอทอะมันเป็นบอทอะเออ ถามหน่อยข้างล่างเป็นบอทอะ ข้างล่างอะเป็นบอทอะเออ ข้างล่างอะมันเป็นบอทอะเออ Spooky scary skeleton the blue stem you spy speak and new you chango zo zero do do nine ทุกคนโดนกันหมดเลยนะผู้ชม โอ้โห เกมนี้ มัน reset ได้ แต่ใน iOS หรือในโทรศัพท์ reset ไม่ได้ ชอบมากเลยนะผู้ชม ชอบมากเลยในคอม ชอบแทบจะ อุ้ยโคคาโคลาเพื่อน อุ้ยเพื่อน you are bad the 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 อะไรไม่รู้ the ไม่รู้นะ เพื่อนไม่ได้กด button เลย เองอะช้า เฮ้ยปิงกาลบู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 โอ้ยเสียเงิน โอเค map ผมเป็น bug แล้วนะท่านผู้ชม map ผมเป็นไรท่านผู้ชม มันเป็นอีกแล้วท่านผู้ชมอ่ะโอเคก็ คลิปนี้ก็ไม่เลยมากนะสำหรับอันนี้คือรีวิวคร่าวๆนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็นะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์กดติดตามกดไลค์เออไม่ต้องกดไลค์ก็ได้หรือให้ถึงวิวไปถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับอืมประมาณนี้นะครับ จะทำคลิปต่อไปแต่ว่าคือวันนี้ผมไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างเหมือนกันโอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบาย